สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องของ shogun channel นะครับ672เดี๋ยวนะ มีใครคอมเมนต์มาคลิปนี้บ้างอู้759วิวเลยเหรอ
กดเข้าไปเลยนะครับ
ว้าว
แล้วนี่ก็จะเป็นไอ้เจ้าคน
อะไรอ่ะ ถ้าคอมเมนต์เสียงจริงหรือเปล่าอ๋อ
ชอบ เวลาชอบกินน้ำโค้กเราเออ
ตอบไปแล้วครับ คนนี้อ่ะฮะ
ไปเข้าโรงพยาบาลไป
บอกว่าแจก mod ตู้น้ำกับโค้ก
นะครับเราก็กด เพราะมันจะไม่มีมอดนะ
หน่อยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ไม่ใช่แค่ว่านั้นเราก็จะได้เลยนะครับ
โอเคครับได้เลยครับผมจะ
ใช่ไหมมันไม่เป็นแบบนั้น
มาแจกเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพร้อมสอนลงด้วยนะ เพราะมันจะไม่ใช่วิธีลงแบบอันนี้นะครับ นี่จะไม่ใช่วิธีลงแบบลง mod แบบง่ายนะ สุดเลยนะ อันนี้นะ เราจะต้องใช้2แอปนี้ ไปดูกันครับ คุณผู้ชมต้องเข้ามาที่ Play Store ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ZAR มันเป็นตัวย่อของคำว่า คำแอปหนึ่งอ่ะ แอปหนึ่งอ่ะครับ ใช่ กดไปที่ Z เนี่ยครับ มีแล้วขึ้นอะไรเงี้ย นี่ครับ มันจะเป็นหน้าแอปเขียวๆอย่างนี้ เดี๋ยวผมก็จะไปอัปเดตนะ อยากให้คุณผู้ชมกดดาวติดตั้งหรือดาวน์โหลดไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแอปแบบนี้นะ แล้วเมื่อคุณผู้ชมติดตั้งแล้วก็จะได้เป็นแอปนี้นะ นี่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 แอปเนี้ย ใช่ แล้วคุณผู้ชมก็กดเข้าไป นะครับ แล้วคุณผู้ชมก็ไปดาวน์โหลดไอ้ link อ่ะใต้คลิปผมมานะ คุณผู้ชมเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ และคุณผู้ชมเข้าไปที่ ไอไฟล์อ่ะที่มันเป็นไฟล์ของผมอ่ะที่ผมให้คุณไปดาวน์โหลดไฟล์นั้นอ่ะ แล้วคุณผู้ชมก็หาไฟล์นั้นนะครับ อ่านชื่อนะ คุณต้องจำชื่อด้วย ไม่งั้นคุณก็จะหาไม่เจอ แล้วผมหาก่อน นี่ครับ ของที่ผมจะแจกเป็นอันนี้ อันนี้ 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 ผมเห็นแล้วแวบๆเมื่อกี้นี้ เนียนมาก นี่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 ครับ นี่นี่ไฟล์เนี้ย mod เนี่ย mod อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย กดเข้าไปแล้วก็กด3อันนี้ครับ แล้วกดปุ่มสีเขียว อันนี้มันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ มันบางอันมันจะใส่รหัส คุณผู้ชมต้องโหลดมาหลายๆอัน หรือว่าโหลดอันเดียวถ้าคุณผู้ชมมีดวง กดเข้าไปนี้ กดเข้าไปที่ วิว กดเข้าไปที่นี้ อันนี้ได้เปล่านะ ได้ครับ อันนี้ได้ อันนี้ได้ กดแล้วให้คุณผู้ชมกดไปที่คำว่า ไอ้ข้างบนเนี่ย ไอ้ตรงข้างบนเนี่ย ตึ๊ด แล้วกดสีเขียวเนี่ย ตึ๊ด แล้วก็เข้าไปที่ Android Data เอ้ย Android Data แล้วมันก็จะมีไฟล์หลายๆเกมนะ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีไฟล์แบบนี้ ต้องไปอนุญาตใน เดี๋ยวผมจะบอกครับ วิธีการอนุญาตไฟล์ ถ้ามันไม่ได้หรือถ้ามันไม่มีคอมเมนต์มาบอกนะ ไม่ต้องตกใจนะ คอมเมนต์มาบอกเลย ไม่ต้องกลัวว่าผมจะแบบไม่สอนไม่อะไร ผมสอนแน่ คอมเมนต์มาเลย แต่อาจจะเป็นเวลานานหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะผมติดธุระ บอกคอมเมนต์มาเลยนะ ถ้ามันไม่มีแบบนี้ เดี๋ยวผมจะสอน ไป ก็หาคำว่า ไฟล์นี่ไง 27 Melon Playground อะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้วก็กดไฟล์นะครับ แล้วก็กด mod นี่ครับ แล้วคุณผู้ชมก็กดปุ่มเขียวๆเนี่ยวงกลมอะแต่ของผมวางไปแล้วผมไม่กดวางอีกนะ ไม่งั้นมันจะเพิ่มเป็น2 mod แค่นี้แหละครับ ง่ายๆอะไม่ยากเลยอะ การลง mod อะไม่ยากเลยครับอ๋อผมวางไว้ตรงนี้กันนะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะโอเค แล้วคุณผู้ชมก็ออกไปดูที่ Melon Playground เลยครับ นี่นะครับ แล้วคุณผู้ชมก็เข้ามาที่ Melon Playground เลยนะ คุณผู้ชมกด เข้าไปที่ตรงอันสุดท้าย อันนี้ไม่ใช่กดอันสุดท้ายนี้นะ กดอันนี้ แล้วคุณผู้ชมก็เลื่อนมันจะมี mod อันนี้ของผมมันเป็น mod อาหารแบบผมลงผสมกันนะ นี่แต่อันจริงคืออันนี้ครับ นี่เห็นไหมตู้แบบนี้นะ แล้วก็จะเป็นโค้กแล้วก็จะเป็นขนมนี่ครับที่เขาให้มานะ เดี๋ยวผมแจกก็ได้ไม่ต้องไปหาเนาะ เดี๋ยวผมแจกให้เลยแล้วกันลำบากแล้วมันจะลำบากคุณผู้ชมนะ ไปเลย ก็แค่นี้แหละครับ มันก็ไม่ได้ยากนะครับ ใช่ถ้าผิดตรงไหนหรือว่าไม่มีตรงไหนหรือว่าตรงไฟล์ยังไม่ได้อนุญาต หรือว่าไฟล์อนุญาตแล้วแต่มันมีปัญหาก็บอกผมได้นะครับ ใช่ครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีอนุญาตเองนะ โอเคไหมครับ แค่นี้แหละ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ